จัดโปรจัดหนัก FORTUNER ไฟหยัก สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาททุกคัน สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาททุกคันรวมถึงขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้ด้วยดีโครงสร้าง กระโปรงคันหนึ่งคันหน้า เครื่องยนต์ จิ๊บจิ๊บนะครับจิ๊บจิ๊บ นี่ นี่หน้ายักษ์อันนี้ ได้ได้ออโต้สี่คูณสี่ สามเก้าเก้า นะครับรถสิบปีเศษในสภาพท็อปก็จะเป็น full-time นะครับ full-time เนี่ยก็จะเป็น วี เอส สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับสอศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีใครที่รอขับสี่มาแล้วนะครับใครที่รอดูรีวิวขับสี่มาแล้ว ไฟหยักขับเคลื่อนสี่ล้อนะชมขับสองไปบอกว่าอยากได้ขับสี่ก็จัดให้ วันนี้มากับสีดำ สามจุดศูนย์ วี ออโต้ขับเคลื่อนสี่ล้อปี สองพันเก้า หรือว่าพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะมาแบบ story แจ่มๆราคาดีๆรถมือเดียวอุบลโดยกำเนิดอีกหนึ่งคันนะครับรถมือเดียวอุบลโดยกำเนิดอีกหนึ่งคัน ราคา นะครับไม่ว่าจะขับสองขับสี่ช่วงนี้จัดโปรจัดหนัก FORTUNER ไฟหยัก สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาททุกคัน สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาททุกคันรวมถึงขับเคลื่อนสี่ล้อคันนี้ด้วยนะเป็นไงขับสี่ด้วยได้ราคาแบบแจ่มๆเดี๋ยวให้ดูสภาพกันก่อนนะรถมือสองต้อง confirm สภาพกันก่อน นี่ บอกว่าอยากจะได้แบบ เครื่องเหนียวเกียร์เหนียวเอาไว้ลุยหน่อยนะครับเป็นสไตล์แบบออฟโรดหน่อยเอาไปแต่งก็ได้ขับเดิมๆก็เยี่ยมนะครับออฟโรดดี on road ก็เยี่ยมเครื่องยนต์ดีเซล นะครับ หนึ่ง จี ดี หนึ่ง เค ดี นะครับ หนึ่ง เค ดี สองพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ซีซี หรือว่า สามพัน ดีเซลเทอร์โบนะครับ สามพัน ดีเซลเทอร์โบ เครื่องนิ่งๆเงียบๆแจ่มๆนะครับรถ ไม่ได้ช้ำเพราะว่ารถคันนี้รถเดิมมือเดียวนะครับรถเดิมมือเดียวรถปีห้าสอง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ body โครงสร้าง กระโปรงคันหนึ่งคันหน้า เครื่องยนต์จิ๊บจิ๊บนะครับจิ๊บจิ๊บ นี่ นี่หน้ายักษ์อันนี้ไฟหยัก นะครับ จำจำไหมล่ะสามเก้าเก้าจัดให้แบบว้าวๆนะครับว้าวๆเน้นๆเนื้อเนื้อ ตัวท็อปขับสี่เอาไป นะเหลือเหลือร้อยหกสิบสามแรงม้า นะครับร้อยหกสิบสามแรงม้าฉะนั้นแล้วไม่ต้องไป map เพิ่มจูนเพิ่มก็ ออกทริปกับเพื่อนๆได้นะครับนี่ ยางดีดอกเต็มนะครับยางดีดอกเต็มใช้งานอีกยาวๆนะครับใช้งานอีกยาวๆล้อเดิมติดรถแม็กสิบเจ็ดนะครับล้อเดิมติดรถแม็กสิบเจ็ดได้สีดำก็พร้อมๆนะครับพร้อมๆนี่ภายในภายในถือว่าดูแลรักษาดีนะครับอันนี้เดิมทีเป็นเบาะหนังอยู่แล้ว นี่หุ้มมาอีกแล้วก็ปรับเบาะไฟฟ้า สภาพเหมือนกับคันเมื่อวานเลยเหมือนสีขาวคันเมื่อวานเลยเพราะว่าดูพวกแผงประตูลายไม้พวงมาลัยหัวเกียร์ นะครับตัวเบาะนี่สภาพยังกิ๊บๆอยู่ ได้ได้ออโต้สี่คูณสี่ สามเก้าเก้า นะครับรถสิบปีเศษในสภาพถือว่าใช้รักษาดีนะเลขมงเลขไมล์ นะก็มาครบๆนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อ cruise control multifunction แอร์ดิจิตอล เกียร์อัตโนมัติสี่ speed นี่ auto four ในราคานี้บอกแล้วช่วงนี้ใครหา Fortuner ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่มาที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์รับจบให้นะครับครบนะครับครบถูกคุ้มดีครบถูกคุ้มดีราคาสุดแล้วช่วงนี้บอกเลยว่า ถ้ามาหา Fortuner ต้องมงคลคาเท่านั้นนะครับช่วงนี้ จัดว่าดีจัดว่าเด็ดเน้นราคาแบบแจ่มๆคัดสภาพมาให้ นะกับรถที่เป็นรถตรวจสอบประวัติได้นะครับเล่มทะเบียนชัดเจนมือเดียวนะครับ ป้ายเดียว <laughs> ป้ายเดียว สภาพกิ๊บๆอย่างนี้ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท Fortuner ปี สองพันเก้า ตัวท็อป นะครับตัวท็อปขับเคลื่อนสี่ล้อ ช้าไม่ทันอีกแล้วนะครับช้าไม่ทันอีกแล้วนะกับรถสวยประวัติดี นะครับรถสวยประวัติดีเนี่ยก็ตัวท็อปก็จะเป็นอ่า full time นะครับ full time เนี่ยก็จะเป็น วี เอส ซี วี นะครับระบบการลื่นไถลตัว V ตัวท็อปนะ แจ่มนะหน้าหลังสวยเดิมจิ๊บกิ๊บหน้าหลังสวยเดิมจิ๊บกิ๊บ อืม เบาะนี่จะไม่เก่าเพราะว่าเจ้าของเดิมนี่เขาซื้อซื้อแบบแบบหนังมาหุ้มหนังมาหุ้มหนังอีกทีหนึ่ง นะครับ หนังมาหุ้มหนังอีกทีหนึ่งคือสภาพนี่กิ๊บแน่นอนนะครับมีพรมเข้ารูป ตัวตอนสองให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ก็จะเป็น แอร์แอร์แอร์หลังคาแล้วนะครับเป็นแอร์หลังคาเป็นแอร์สามตอน นะแอร์ตู้หน้าหลังเย็นสบาย ทั้งคันแน่นอนนี่คือ Fortuner ที่ส.ศักดานำมา confirm สภาพ ที่ อ่า เอฟ ซี นะครับ หลายๆคนเลยแล้วกันที่มาคอมเมนต์บอกว่าสอพี่อยากได้ขับเคลื่อนสี่ล้อกับ Fortuner ราคาเบาๆนะครับได้ตัว Full Option ราคา สามสี่ แสนก็ จัดให้ราคาแบบงามๆสีดำ นะครับสีดำสภาพดีสวยกิ๊บมือเดียวสามเก้าเก้าไม่ว้าวยังไงไหวนะครับไม่ซื้อยังไงไหวช่วงนี้มาเลยนะครับ Fortuner ผมบอกว่าที่นี่ไม่แพงแล้วก็สภาพดี นะพอถ้าช่องกลับมาเมื่อไหร่ผมจะตั้งใจกลับมาทำคอนเทนต์ลดราคาดีราคาถูกให้กับ เอฟ ซี อย่างแน่นอนและก็ทำอย่างนั้นมาตั้งแต่ต้นเดือนนะครับตั้งแต่ได้ channel กลับคืนมาก็ มารีวิวตลอดนะครับมารีวิวให้ชมตลอดนะครับวันนี้ก็ฝากอีกหนึ่งคันคุณภาพนะครับจากค่ายมงคลคาร์เซ็นเตอร์ Fortuner สามจุดศูนย์ V Auto ขับเคลื่อนสี่ล้อปี สองพันเก้า หรือว่าพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สภาพ สดๆ สวยๆ ดีๆ คุ้มๆ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท น่าสนใจยกหูสายตรงหาสอได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า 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 นะครับ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สาม หก เก้า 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 นะครับ เบอร์โทร add ไลน์มาคุยกัน คันนี้เชื่อว่าช้าไม่ทัน สวัสดีครับ